ครับ สวัสดีครับ พบกับ Table Tennis Online กับครูไนท์นะครับ วันนี้เรามาเรียนกันในวิชา Table Tennis ในรูปแบบออนไลน์กันนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับว่าครูไนท์จะสอนทักษะอะไรในสำหรับการเรียน Table Tennis Online ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปพบกันเลย ไป ครับ ทักษะวันนี้ที่จะสอนอีกนะครับก็คือทักษะการสร้างความคุ้นเคยนะครับ โดยการเดาะลูก สลับโฟร์แฮนด์แบ็คแฮนด์หรือหน้ามือสลับหลังมือนะครับ จุดเน้นย้ำก็เหมือนเดิมนะครับ คือเรื่องการจับไม้นะครับ จะต้องจับแบบที่เราถนัดนะครับ จับแบบที่เราถนัดนะครับครูถนัดแบบจับมือก็จับแบบจับมือนะครับ แล้วก็ท่าทางนะครับ ท่าทางต้องพร้อมที่จะเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็สายตานะครับ จะต้องมองที่ลูกนะครับ จะต้องมองที่ลูกนะไม่ว่าลูกจะกระตกกระทบที่ไม้หรือลูกจะลอยขึ้นนะครับ โอเคนะครับ มาดูการสร้างความคุ้นเคยก่อนนะครับ การสร้างความคุ้นเคยนะครับ การเดาะลูก หน้ามือสลับกับหลังมือหรือโฟร์แฮนด์สลับแบ็คแฮนด์นะครับ เราจะทำการเดาะนะครับหนึ่งครั้งให้โดนหน้ามือนะครับ และอีกหนึ่งครั้งสลับขึ้นมาเป็นหลังมือนะครับ นี่คือการสร้างความคุ้นเคยนะครับ ก็รวมกันเป็น2ครั้งแล้วก็จับนะครับ1 2นะครับ แล้วจับนะครับ1 2แล้วจับนะครับ1 2 3 4นะครับ แล้วจับนะครับ อันนี้เป็นการเพิ่มจำนวนนะครับ1 2 3 4นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ จะเห็นนะครับ ข้อมือเนี่ยเราต้องพลิกไปพลิกมาตลอดนะครับ ต้องพลิกไปพลิกมาตลอดนะครับสำหรับทักษะการเดาะ หน้ามือสลับหลังมือหรือ forehand สลับ backhand นะครับ พอเราทำแล้วเกิดความชำนาญนะครับ จากการสร้างความคุ้นเคยนะครับ เราก็เพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ1 2 3 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 19 20 21 22 24 25 26 29 34 35 36สายตาจะต้องมองอยู่ตลอดนะครับ ดูนะครับ สายตาจะครูมองอยู่ตลอดนะครับ ไม้เนี่ยต้องพร้อมพลิกอยู่ตลอดเวลานะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นทักษะการสร้างความคุ้นเคยโดยการเดาะลูก Table Tennis หน้ามือสลับหลังมือหรือโฟร์แฮนด์สลับแบ็คแฮนด์นะครับสามารถนำไปใช้ได้นะครับในการแข่งขันนะครับ ตีขวา ขวามือของเราเนี่ยจะอยู่ข้างที่ถนัดนะครับคนถนัดขวาเนี่ยก็ถนัดโฟร์แฮนด์ครับอย่างครูถนัดขวาครูก็โฟร์แฮนด์ที่อยู่ด้านขวานะครับแล้วปลายซ้ายมือครับก็เป็นแบ็คแฮนด์นะครับ แต่สำหรับคนที่ถนัดซ้ายนะครับ เขาก็จะจับไม้มือซ้ายข้างนี้ก็จะเป็นโฟร์แฮนด์ครับข้างนี้จะเป็นแบ็คแฮนด์นะครับ อันนี้เกิด ได้อะไรจากการฝึกก็คือสามารถพลิกหน้าไม้เร็วขึ้นนะครับโดยการ เดาะหน้ามือสลับหลังมือนะครับอันนี้เป็นทักษะนะครับอีกหนึ่งทักษะที่ต้องฝึกปฏิบัตินะครับสวัสดีครับ